นาเต้ หลับฝันดีไหมครับ หลังจากเมื่อวานล้างบ่อปลานั้นก็ตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้วนะครับ พอดีเปิดไว้ ให้มันเป็นหยดเป็นน้ำหยดทั้งคืนนะฮะ ก็เกือบล้น นะฮะ น้ำใสครับตอนนี้ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้ ก็เช้ามาวันนี้ก็คือทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ เราตื่นมานะครับก็อันดับแรกก็ต้องรดผักดูแลผักนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ ถ้าเกิดมันไม่แห้งจนเกินไปก็ไม่ต้องรดผักนะครับ อย่างเช่นประมาณนี้ก็ คงไม่ต้องรดผักเนาะเพราะว่า มันดูแล้วน่าจะมีความชื้นอยู่นะครับถ้าเกิดเรารดอีกเดี๋ยวมัน จะแฉะเกินไป มันจะไม่ค่อยดี ก็สำหรับวันนี้คงจะมาเดินเก็บ ผลผลิตนะครับแล้วก็เมื่อวานผมเล็ง กล้วย อยู่ต้นหนึ่งนะฮะที่เขาสุกแล้วแหละนะครับเขาสุกแล้วแต่พอดีผมว่าจะตัดตั้งแต่เมื่อวานแต่พอดี <laughs> วุ่นๆก็เลยลืมนะครับเดี๋ยว ตอนเช้าจะพาทุกคนไปตัดนะครับกล้วย แป๊บหนึ่งขอหามีดก่อน ก็ กล้วยต้นนั้นอยู่ห้องหลัง อุ้ยแต่นี้พี่ผมมาอวดต้นอะโวคาโดก่อน นี่ สูงนู่นแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสักสามเมตรกว่าๆแล้วฮะทุกคนสูงมากนะครับที่มีอยู่สองต้น สูงมากต้นอะโวคาโดตอนนี้ เข้ามา ในดงข้าวโพด นี่กล้วยอยู่ตรงนี้สุกแล้วทุกคน คาเลยคาต้นเลยนะฮะ นี่ เกือบโดนพวกนกกินหมดแล้ว วันนี้อยากเก็บถั่วพูอยากจะไปกินยำอ่ะจะไปทำยำกิน วันนี้อยากจะแบบ บำรุงตัวเองหน่อยฮะเนื่องจากเมื่อวานนี้ ลงแรงไปเยอะมากๆนะครับในการทำงาน วันนี้ก็จะเดี๋ยวจะลองทำยำถั่วพูดู แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าทำเองไงก็เลยไม่แน่ใจ <laughs> แต่ถ้าคนอื่นทำนี่อืมรอ รอกินได้เลย ตอนนี้ก็ดอกเขาเยอะมากๆนะครับออกดอก แล้วก็ออกลูกใหม่ เยอะนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยก็น่าจะเยอะนะเพราะแต่เราไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปเก็บได้นะครับทุกคน ก็ ดูแค่ข้างๆแค่นี้พอไม่เป็นไรตัวไหนที่มันแก่ก็เดี๋ยวเราเก็บเมล็ดเอาไว้ โอเคแค่นี้พอครับเอาไม่เยอะ ไม่เอาเยอะ แล้วตอนนี้ผักชีของเรา ก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ต้องลุ้นกันต่อไป อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่แล้วทุกคน หน่อไม้ฝรั่ง อืม แต่ก็ พอดีน่าจะเอาไว้ให้มันแก่เยอะเกินไปต้นเริ่มใหญ่เกินละ อืม โอ้บวบ <laughs> โอ้ย ใหญ่เกินไปแล้ว โอ้อันนี้กำลังพอดีเลย ได้แล้ว ออกดอกออกผลเรื่อยๆ นี่ด้วย แก่หรือยังเนาะ ได้ยังนะลองอ่ะได้อยู่ ได้ วันนี้เก็บสองอย่างนะครับบวบและก็ถั่วพู แล้วก็จะเป็นผลผลิตริมรั้ว แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอย่างหนึ่งแล้วนะมันแดงแป๊ดเลยอยู่ลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าคืออะไรนะครับ นี่มันล่อตาล่อใจผมสักจริงๆเลย ต้องใช้มีดต้องใช้มีด อยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน แก้วมังกรครับ แค่นี้คนเดียวก็อิ่มครับ แล้วก็ได้แบ่งปันแน่นอนครับเยอะขนาดนี้ ตั้งใจว่าจะเอาแค่ถั่วพูนะแต่พอเห็นบวบก็บวบก็น่าเก็บละนะครับเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ดีนะครับผัดก็ได้ อร่อยแน่นอน นี่ก็มีกล้วยให้กินด้วยนะครับอยู่ในกระท่อมแขวนไว้แบบนี้ ก็นึกถึงตอนเด็กๆนะฮะตอนที่เรา อ่ายังแบบเป็นเด็กอยู่นะครับก็ปู่ย่าตายายเราก็ส่วนมากบ้านก็จะเป็นกระท่อมนะเป็นกระท่อมแบบนี้แหละนะครับแกก็จะ มากล้วยก็จะมีเยอะนะครับ ก็จะเอาแบบกล้วยมาแขวนไว้แบบนี้แหละฮะมันสุกเราก็ เอากินทีละลูกทีละลูกนะครับนี่ก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆอันนี้ก็ผมก็ สร้างบรรยากาศกระท่อมของผมนะครับก็เอาไว้สำหรับ นอนพักผ่อนแล้วก็มีของกินมีผลไม้ให้รับประทาน แค่นี้ก็สุกแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับก็ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะ วันนี้หลุดนะเดี๋ยวลองเอาไปเก็บเอาให้มันสุกไม่รู้จะสุกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็พยายามให้มันสุกก่อน ก็เลยยังไม่เก็บนะครับน่าจะต้นน่าน่าจะไม่รอดนะครับ ก็เหลือต้นหนึ่งอันนี้ก็กำลังจะสุกแล้ว แล้วต้นนู้นอีกฮะเสียหายสองต้นนะครับ ต้นนี้ก็เสียหายนะนี่ต้นนี้จะเป็น มะละกอไว้ตำนะครับ ความสุขของผมก็คือการได้แบ่งปันความสุข แบ่งปันความรู้นะครับให้กับทุกคนในโลกออนไลน์ หรือคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ได้ดูได้เห็นนะครับ จะได้หายคิดถึงบ้านนะฮะหลายๆคนออกไปตามหาฝันนะครับ ความฝันแต่ละคนอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ แต่ก็เชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจนะครับ ผมว่าฝันเป็นจริงแน่นอนนะครับ สักวันเราได้มาอยู่บ้านได้อยู่ใกล้พ่อแม่นะครับ ต้องมีสักวันสู้ๆครับ แทง ตอนนี้ผมถางหญ้าบริเวณข้างๆแปลงนะครับ ที่จะทำใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เพิ่มเติมขึ้นอีกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยไปรุกล้ำไปถึงป่านะครับ ของเขตป่าสงวน <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นความขี้เกียจของผมเองนะครับ ก็ทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องยืดเยื้อหรือว่าทำเอาไว้สมมติว่าเราถางหญ้าเอาไว้เนี่ยหญ้ามันก็ขึ้นอีกนะครับ ถ้าเกิดเรามาทำไม่เสร็จนะครับ แล้วเราก็ต้องมาถางหญ้าอีกนะครับ ถ้าเกิดเราทำแล้วต้องทำเลยนะครับต่อไปผมก็จะทำเลยก็คือ <laughs> จะขุดแปลงแล้ว โอเคครับทุกคนครับก็คลิปเช้าวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวคลิป ต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกผักอะไรนั้นก็ติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าอยาก ดูติดตามไม่พลาดนะครับ ตอนต่อไปสำหรับคลิปของผมนะฮะเช้าๆนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ได้ของกินแล้วก็ได้แปลงนะครับหนึ่งแปลงก็ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ให้เต้ด้วยแล้วก็ให้ผมนะครับ จะได้เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ผมมีสมาชิกใหม่นะครับ เข้ามาในวงนะฮะ ตอนนี้วงผมมีห้าเอ้ยมีสี่ตัวและห้าและหนึ่งคนก็เป็นห้านะครับ มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนะครับ น้องสุดท้องจะเป็นตัวไหนนั้นติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเต้บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ แต่นั่งยืดอกทำไมเนี่ย นั่งชมบรรยากาศแปลงผัก ใช่ไหม ฮะ หรือจะให้ทำอะไร หืม